แจกลิงก์จัดบ้าน 16 ในปี 2024 จำนวน 5 แบบ โดยแก้วนำรายได้ที่ทุกท่านใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกม Clash of Clans ไปซื้อลิงก์จัดบ้านจากบูปิ้นมาแจก หากใช้ลิงก์จัดบ้านแล้วชอบ อย่าลืมใช้โค้ดแก้วกล้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนแก้วมาตลอด แบบที่ 1 สายฟาร์มกัน 2 ดาว ฐานเฝ้าแคนลาวา 1 ตัวเนื้อล่าข้าหัว 3 ตัว และธนู 2 ตัว กระจายคลังเก็บทรัพยากรไว้อย่างดี ยากที่จะปล้นได้หมดหากเข้าด้านใดด้านหนึ่ง ลดความคุ้มค่าจากการโจมตีชิ่งของมังกรไฟฟ้าและซูเปอร์มังกร ไม่มีความคุ้มค่าสำหรับการใช้เครื่องยิงลูกไฟ เพราะวางคันศร X ได้ดี ดักเรือเหาะที่ใส่ซูเปอร์ธนูบริเวณศาลากลาง ด้วยหอคอยระเบิดและหอคอยอาคมพิษ แบบที่ 2 สายฟาร์มกัน 3 ดาว ฐานเฝ้าแคน มังกร 1 ตัว โกเลมน้ำแข็ง 1 ตัว และธนู 15 ตัว ออกแบบแบบกำแพงปิดทำให้ผู้กล้าเดินลำบากล่อเครื่องยิงลูกไฟด้วยเทล่าฟาร์ม ไม่มีความคุ้มค่าสำหรับการใช้สายฟ้าที่ป้อมพุและเสาลาวา แบบที่ 3 สายเดเจนกัน 2 ดาว ฐานเฝ้าแคน โกเลมน้ำแข็ง 3 ตัว และธนู 5 ตัว ดักเรือเหาะที่ใส่ซุปเปอร์ธนูที่กลางฐาน เพิ่มพลังโจมตีสูงให้อาวุธบริเวณศาลากลาง ด้วยหอคอยคมคุ้มข้าง อีกทั้งยังมีกับดักระเบิดยักษ์และเทล่าฟาร์ม สร้างความเสียหายอย่างหนัก คุณสามารถใช้ผังบ้านนี้ใน war ได้ แบบที่ 4 สาย war กัน 2 ดาว ฐานเฝ้าแคน โกเลมน้ำแข็ง 3 ตัว และบอลลูน 1 ตัว ลดความคุ้มค่าจากการโจมตีชิ่งของมังกรไฟฟ้าและซูเปอร์มังกร อาวุธบริเวณบ้านสร้างความเสียหายสูงมาก เพราะมีหอคอยอาคมคุ้มคลั่งถึง 2 ป้อม ดักเรือเหาะที่ใส่ซูเปอร์ธนูบริเวณบ้าน และเสาโมนะด้วยหอคอยระเบิด และกับดักระเบิดยักษ์ ไม่มีความคุ้มค่าจากการใช้เครื่องยิงลูกไฟ เพราะวางปืนคกและคันศร X ได้ดี แบบที่ 5 สายบอดีกัน 3 ดาว ฐานเฝ้าแคน โกเลมน้ำแข็ง 3 ตัว และธนู 5 ตัว ดักเครื่องยิงลูกไฟบริเวณ 6 นาฬิกาด้วยเทล่าฟาร์ม กับดักโครงกระดูกและกับดักสปริง หอคอยอาคมพิษวางอย่างมีกลยุทธ์ทำให้เล่นเรือเหาะใส่ซุปเปอร์ธนูยาก เสามรณะและเสาลาวา 2 ป้อมที่กลางฐานสร้างความเสียหายหนักมาก ไม่มีความคุ้มค่าสำหรับการใช้เครื่องยิงลูกไฟเพราะวางคันศร X ได้ดี ฐานเฝ้าแคนช่วยถ่วงเวลาได้ดี และนี่คือลิงก์จัดบ้าน 16 ในปี 2024 ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ